ค่ะเส้นใหญ่ของเราค่ะ ทีนี้เราก็จะไปแปรรูปเป็นเมนูอาหารต่างๆได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเส้นใหญ่กันนะคะ เป็นเส้นใหญ่ที่เราจะทำไว้สำหรับทำเป็นผัดซีอิ๊วก็ได้ หรือจะทำเป็น เส้นใหญ่ที่ทำน้ำราดหน้าก็ได้นะคะ หรือจะเป็น เส้นก๋วยเตี๋ยวก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก๋วยเตี๋ยวน้ำก๋วยเตี๋ยวแห้งอะไรได้ต่างๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้เราจะทำวิธีง่ายๆกันนะคะ เราจะทำในกระทะกันนะคะ ก็จะมีหลายวิธีนะคะ ที่สามารถที่จะทำเป็นเส้นใหญ่ได้นะคะ วิธีนึ่งก็ได้ค่ะ หรือจะเป็นวิธีที่ใช้ผ้าขาวบาง ปิดปากหม้อแล้วเทแป้งลงไปแล้วก็ นึ่งให้สุกก็ได้นะคะ ก็จะมีหลายวิธี แต่วันนี้เรามาทำเป็นวิธีที่ง่ายๆกันก่อนนะคะทำในกระทะนะคะ ก็ง่ายมากค่ะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำผสมแป้งกันก่อนนะคะ ส่วนแป้งที่เราใช้นะคะ มีสองอย่างค่ะ อันนี้เป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ อันนี้จะเป็นแป้งมันค่ะ แล้วก็จะเป็นน้ำเปล่านะคะ ใช้เป็นน้ำอุ่นนิดๆนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมันพืชค่ะ อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ ส่วนปริมาณส่วนผสมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเขียนไว้ใต้ลิงก์นะคะ กดเข้าไปดูนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็เทแป้งลงไปเลยค่ะ อันนี้จะเป็นแป้งข้าวเจ้านะคะ เราใช้ปริมาณหนึ่งร้อยหกสิบกรัมนะคะ อันนี้จะเป็นแป้งมันสำปะหลังค่ะ อันนี้ก็ใช้ปริมาณเท่ากันนะคะหนึ่งร้อยหกสิบกรัมเท่ากันค่ะ ส่วนปริมาณแป้งสองอย่างนะคะ เราจะใช้ปริมาณเท่าๆกันนะคะ แล้วก็คนแป้งทั้งสองอย่างให้เข้ากันนิดนึงค่ะ วิธีผสมก็ง่ายๆเลยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะค่อยๆใส่ น้ำลงไปก่อนนะคะ ใส่ไปประมาณสักครึ่งหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะ แล้วก็ค่อยๆคนนะคะ แล้วค่อยๆเติมลงไปเลยค่ะ ค่อยๆคนให้ละลายค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ใส่ ไปหมดเลยนะคะ น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่หมดเลยค่ะ จะเป็นน้ำอุ่นนิดๆนะคะ ค่ะ แล้วก็คนแป้งให้ละลายนะคะ ให้เข้าๆกันดี คนแป้งกับน้ำให้ละลายนะคะ จนแป้งไม่เหลือเป็นผงแป้งนะคะ วิธีทำง่ายๆค่ะง่ายมากๆเลยนะคะ ก็จะได้เส้นใหญ่เส้นสดที่เรา เอ่อวันไหนที่เราไม่ได้ออกไปตลาดแล้วคิดอยากจะทำเมนูก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่หรือผัดซีอิ๊วหรืออะไรนะคะ ก็สามารถที่จะมาทำแบบ เมนูรีบด่วนจีได้นะคะ ก็คือสามารถทำเองได้ในเวลาที่รวดเร็วนะคะ พอเราคนแป้งกับน้ำเข้าๆกันดีแล้วนะคะ ก็คือไม่มีผงแป้งให้เราเห็นแล้วนะคะ ก็เราจะพักแป้งกันประมาณ ยี่สิบ นาทีค่ะ พักแป้งเอาไว้ ยี่สิบ นาที แล้วค่อยมาดาดในกระทะกันนะคะ ใช้ผ้าปิดคลุมไว้อย่างนี้ก็ได้ค่ะ เมื่อเราพักแป้งครบ ยี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เราก็มาคนแป้งกันอีกรอบนึงค่ะ ถึงตอนนี้เราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ เทเกลือใส่ลงไปค่ะ แล้วก็น้ำมันพืชที่เราเตรียมไว้นะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปแล้วก็คน ให้เกลือกับน้ำมันนะคะ เข้าไปผสมอยู่ในแป้งของเรานะคะ เราจะคนให้แป้งเขาแตกตัวดีเข้ากับน้ำจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ ใช้เป็นกระทะเทฟลอนนะคะ เพื่อ เอ่อเขาจะได้หลุดร่อนออกโดยง่ายดายนะคะ ตั้งกระทะไฟกลางนะคะ ทาน้ำมันลงไปบนกระทะนะคะ ทาขอบขอบให้ทั่วเลยค่ะ แป้งจะได้ไม่ติดขอบกระทะเรานะคะ ทาบางๆค่ะ แล้วเราก็มาคนแป้งตักแป้งใส่หยอดไปเลยเทลงไปในกระทะเลยนะคะ แป้งที่เราผสมไว้นะคะ คนทุกครั้ง ที่เราจะเทลงกระทะนะคะ แป้งเขาจะได้ไม่จับตัวกันนะคะ แป้งเขาจะได้ไม่นอนก้น นี่ค่ะ เทลงไปให้ทั่วกระทะเลยค่ะ ก็ไม่ต้องหนามากนะคะ ก็พอดีๆนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเอียงกระทะนะคะ ยกกระทะขึ้นมาก่อน แล้วก็เอียงให้แผ่นแป้งเรา ลงไปอยู่ให้ทั่ว กระทะอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะปล่อยให้แป้งสุกนะคะ ก็ใช้ฝาปิดไว้อย่างนี้นะคะ เดี๋ยวแป้งเขาก็จะสุกเขาก็จะมีความใสๆให้เราเห็นนะคะ เตรียมจานไว้ใส่ เส้นใหญ่ของเรานะคะ เราก็จะ ทาน้ำมันลงบนจานนะคะ ใช้น้ำมันทาลงบนจานแบบนี้นะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ เอ่อเส้นใหญ่ของเราที่เราเอานำออกจากกระทะติดจานเรานะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเตรียมจาน ทาน้ำมันไว้แบบนี้นะคะสำหรับที่เราจะนำเส้นใหญ่ของเราออกจากกระทะแบบง่ายๆนะคะ นี่ค่ะ ทาน้ำมันไว้อย่างนี้ค่ะเส้นใหญ่ของเราจะได้ไม่ติด ติดจานเวลาที่เรานำเขาออกจากกระทะนะคะ ผ่านไปสองนาทีนะคะเส้นใหญ่เราก็สุกดีแล้วค่ะ เปิดฝาออกนะคะ แล้วก็ทาน้ำมันบน แผ่นเส้นใหญ่ของเรานิดนึง เพื่อที่เรานำเขาใส่จานเขาจะได้ไม่ติดจานนะคะช่วงที่เรากลับ นำลงจานนะคะนี่ค่ะ เสร็จแล้วนะคะวิธีที่เราจะนำเขาออกจากกระทะก็ง่ายๆเลยค่ะใช้จานฟั่มลงอย่างนี้นะคะ แล้วก็ยกกระทะขึ้นฟั่มกระทะลงเส้นใหญ่ของเราก็จะลงมาอยู่ในจานอย่างง่ายดายอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเขาก็จะลงมาอยู่ในจานแบบนี้นะคะโดยที่เขาจะไม่ยับยุยี่อะไรเลยก็สะดวกสบายนะคะเราก็จะวางพักไว้เขาเย็นตัวลงก่อนแล้วค่อยนำมาวางซ้อนกับแผ่นอื่นๆที่เราทำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนแป้งเราหมดนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาตัดเป็นเส้นใหญ่กันค่ะ นี่ค่ะก็เหมือนเดิมค่ะยกกระทะขึ้น เทแป้งลงไปแล้วก็เกลี่ยแป้งให้ทั่วกระทะนะคะ เสร็จแล้วก็วางลงค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ เมื่อเส้นเราสุกนะคะเขาก็จะมีเนื้อแป้งเป็นสีใสๆแบบนี้นะคะเขาก็จะพองตัวขึ้นมานิดหน่อยแบบนี้นะคะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะทาน้ำมันนะคะก่อนที่จะนำออกจากกระทะนะคะ ทาน้ำมันลงบนแผ่นแป้งเรานิดหน่อยค่ะ เพื่อเวลาเราเทใส่จานนะคะเขาก็จะได้ไม่ ติดจานเรานะคะ เสร็จแล้ววิธี ที่เราจะนำออกจากกระทะง่ายๆ นำจานคว่ำลงอย่างนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วก็กลับคว่ำกระทะลงอย่างนี้เลยนะคะ เขาก็จะหลุดออกมาอยู่ในจานเราอย่างง่ายดายค่ะ นี่ค่ะเราก็จะนำแผ่นที่เราพักไว้ให้เย็นไว้แบบนี้นะคะหลังจากที่เรานำออกจากกระทะนะคะ เราพักใส่จานแบบนี้ไว้จนจนเขาเย็นตัวนะคะเสร็จแล้วเราก็จะนำมาวางซ้อนกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเราก็จะวางซ้อนกันไว้อย่างนี้ค่ะเนื้อแป้งเราก็จะได้เนียนๆแบบนี้นะคะ สวยมากค่ะนุ่มแล้วก็ แผ่นสวยนะคะนี่ค่ะ เนื้อแป้งนุ่มมากค่ะ เดี๋ยวเราจะวางซ้อนไว้แบบนี้นะคะ แล้วเราจะมาตัดกันค่ะ เราก็จะทำอย่างนี้ไปจนแป้งเราหมดนะคะ เสร็จแล้วเราค่อยมาตัดเป็นเส้นใหญ่กันค่ะ นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ยกกระทะขึ้น เทแป้งลงไปแล้วก็เกลี่ยแป้งให้ทั่วกระทะนะคะ เดี๋ยวเราก็วางลงค่ะ ปิดฝาไว้ค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะวางซ้อนกันไว้อย่างนี้นะคะ เพื่อที่เราจะได้ตัดนะคะ วิธีตัดก็ง่ายๆเลยนะคะ ใช้กรรไกรเลยค่ะ กรรไกรนี้เราก็จะลูบๆน้ำมันหน่อยนะคะ เพื่อที่จะแป้งเราจะได้ไม่ติด กรรไกรนะคะ นี่ค่ะ ง่ายๆ สไตล์สบายๆของเราเลยนะคะ ตัดตรงกลางก่อนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ แป้งเขาก็จะไม่ติดกรรไกรนะคะ เพราะว่าเราลูบๆน้ำมันไว้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะกะขนาดนะคะ ว่าเราจะเอาขนาดเล็กขนาดใหญ่แค่ไหนนะคะ ก็เอาประมาณพอดีๆนะคะ ไม่เล็กมากเกินไปแล้วก็ไม่ใหญ่มากเกินไปนะคะ เราเอาตามความชอบเราเลยค่ะ ว่าเราชอบ เอ่อ ขนาดไหนนะคะ นี่ค่ะ ก็ตัดไปเลย เขาก็จะไม่ติดกับ เอ่อกรรไกรนะคะ นี่ค่ะ วิธีตัด ก็ง่ายมาก วิธีทำก็ง่ายมากค่ะสำหรับ สไตล์ของเรานะคะ นี่ค่ะ ก็ตัดไปเลย เสร็จแล้วก็ ตัดให้เสร็จหมดแล้วเราก็จะได้ดึงเป็น ชิ้นๆออกมานะคะ อืม ตรงนี้ก็จะใหญ่หน่อยนึง ตรงริมๆแล้วก็ตัดออกได้ค่ะ นี่ค่ะ ตัดริมออกนะคะ ขอบๆเขาก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ตัด อีกครึ่งหนึ่ง เอาชิ้นขนาดตามความต้องการของเราเลยค่ะ นี่ค่ะ ตรงขอบๆเราก็ตัดออก ตรงขอบๆเขาก็จะแห้งๆหน่อยนะคะ ตัดออกไปเลย หรือไม่เราก็จะใช้ได้ค่ะ เขาก็ นิ่มพอใช้ได้เหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ตรงขอบๆเขา ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเราตัดเสร็จอย่างนี้แล้วนะคะ เราก็จะมา เอ่อ ดึงฉีกออกเป็น เป็นเส้นกันนะคะ ค่ะ แล้วก็ดึงทีละแผ่น อย่างนี้เลยค่ะ ระวางลงเลย เขาไม่ติดกันนะคะ เพราะว่าเราทาน้ำมันไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ เส้นใหญ่ของเรา เราชอบชิ้นหนาชิ้นบางแค่ไหนนะคะ เราก็กะ ช่วงที่เราเทแป้งลงนะคะ ช่วงที่เราเทแป้งลงกระทะนะคะ เราก็กะได้เลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เส้นใหญ่ของเราค่ะ ทีนี้เราก็จะไปแปรรูปเป็นเมนูอาหารต่างๆได้เลยนะคะ จะเป็นราดหน้าหรือจะเป็นผัดซีอิ๊วนะคะ หรือจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ก็ว่ากันไปนะคะ แล้วเราก็จะทำเป็น ก๋วยเตี๋ยวเนื้อสับหรืออะไรก็ได้นะคะ เมนูต่างๆที่เราชื่นชอบนะคะ วิธีทำก็ง่ายๆนะคะ อุปกรณ์การทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะ หาได้ง่ายๆตามในครัวเรานะคะ เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้ากันอีกนะคะ ว่าเราจะมีเมนูไปทำอะไรอร่อยๆทานกันอีกนะคะ ส่วนวันนี้ก็สวัสดีค่ะ